ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่คัดสรรเนื้อส่วนต่างๆที่ดีมีคุณภาพมาให้ลูกค้าได้กินกัน แถมยังมีเมนูลับๆที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเลยนะครับ ผมอยากจะรู้แล้วครับว่าจะเป็นเมนูอะไร ตรงไปที่ร้านกันเลยดีกว่า กินรายการวันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านคุณต่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นกันครับ ร้านตั้งอยู่แยกท่าพะเนียด เลี้ยวขวาไปประมาณร้อยเมตรนะครับ ร้านเปิดเก้าโมงถึงบ่ายสองถ้ามาช้าอดหมดก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะหมดก่อนเวลาปิดทุกทีเลยครับ ใครจะเข้ามากินแนะนำให้โทรถามก่อนนะครับ ร้านเปิดมาแล้วห้าปี บรรยากาศรอบๆร้านเต็มไปด้วยต้นไม้นั่งรับลมเย็นสบายเลยล่ะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่สายเนื้อ lover บอกกันปากต่อปากถึงความอร่อย คุณต่อเจ้าของร้านคือพี่ผู้หญิงที่ยืนลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับ และที่สำคัญคุณต่อยังพิถีพิถันในการเลือกเนื้อส่วนต่างๆมาทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าได้กินกัน วันหนึ่งใช้เนื้อเยอะมากเลยนะครับ เฉพาะเนื้ออย่างเดียว ยี่สิบถึงสามสิบ โลเลยนะครับ มาดูเมนูทีเด็ดของทางร้านกันดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ลิ้นตุ๋น ม้ามตุ๋น เอ็นแก้ว ผ้าขี้ริ้ว เกาเหลาเนื้อรวม ลวกจิ้มรวม มาเริ่มชิมเมนูเบาๆ อย่างลวกจิ้มก่อนดีกว่า ในเมนูลวกจิ้มที่เขาให้มาก็จะรวมมาให้เลยนะครับ ทีเด็ดก็อยู่ที่น้ำจิ้มด้วยแหละ เนื้อนุ่มเปื่อยกำลังดี เอาแค่ลิ้นดุนเนี่ย ก็ฟินสุดๆแล้วนะครับ จิ้มเข้ากันกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดก็อร่อยเข้ากันอย่างดี ต่อที่เล็กแห้งเนื้อตุ๋น เส้นเหนียวนุ่ม เครื่องแน่นเต็มถ้วย เนื้อเปื่อยนุ่มเด้งดึงๆมาถึงเมนูลับของทางร้าน คือเต้าหู้ยี้ เอามากินใส่กับก๋วยเตี๋ยวน้ำ แปลกแต่เข้ากันมากเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว อืม อ้าม อร่อยมากเลยนะครับ รสชาติจะกลมกล่อม มีกลิ่นหลากหลายมิติไปอีกแบบเลยนะครับ จะคล้ายๆเย็นตาโฟ แต่จะเป็นเต้าเจี้ยวแบบเค็มๆมันๆ โดยรวมแล้ว อร่อยมากครับ น้ำซุปนี่ทีเด็ดมากเลยนะครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศมากๆบะหมี่ที่นี่เป็นเส้นแบนนะครับ คุณต่อเป็นคนเลือกวัตถุดิบ เลือกคัดสรรเอง อยากให้คนเมืองกาญจน์ได้กินของอร่อยๆ ของดีๆกันแหละครับ เกาเหลาเนื้อรวม เนื้อแน่นเต็มถ้วย เปื่อยนุ่มกำลังดีมากเลยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ตักน้ำจิ้มสูตรเด็ดราดเข้าไปนิดหน่อย ตักเข้าปากคำโตๆ อื้อหือ ขนาดภาคยังน้ำลายไหลเลยนะครับ อร่อยจนหาคำบรรยายไม่ได้เลยจริงๆ ร้านใช้วัตถุดิบสดทั้งหมดวันต่อวัน พริก ถั่ว คั่วสดใหม่ทุกวัน แถมราคายังเป็นกันเองอีก ใครได้กินก็ติดใจแน่นอนครับ กินแล้วไม่เสียดายตังค์แน่นอนนะครับ กินรายการ กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณต่อเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นกันครับ ขอบคุณครับ